ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube และชาวเพจ Facebook ทุกคนทุกท่านนะครับ ครับก่อนนำท่านผู้ชมมาพบกับช่องเอิดสายจกรถแม็คโคซิ่งนะครับ เอา สำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะพาพี่น้องมาชมนะครับ การทำมุม ชั้นล่างนะครับ ตัวนี้จะเป็นมุมที่3นะครับนี่นะครับวิธีการทำมุมนะครับเราต้องไล่แนวก่อนนะครับ ขั้นตอนแรกคือต้องรีด เบิร์มให้เราเห็นนะครับว่า เราจะต้องการมุมจุดไหนนะครับ ว่ามันจะตรงกันมาจากทางนู้นหรือเปล่านะครับนี่นะครับ แนวนี้นะครับ ไล่มาครับนี่ ครับวาดมาเลยครับ คือเราต้องรีดด้วยนะครับต้องรีด เบิร์มนะครับ ให้เรารู้ครับว่า ระดับแนวอยู่ตรงไหน หรือว่าถ้าไม่แน่ใจก็ลงไปดูแนวก่อนก็ได้ครับถ้าไม่แน่ใจก็ลงเดินไปดูก่อนนะครับว่า แนวมันจะอยู่จุดไหนครับ แต่ผมทำประจำแล้วครับผมรู้ครับดูแนวเอาก็รู้แล้วครับ แต่อยากให้ถ้าอยากให้เป๊ะจริงๆนะครับ ลงไปดูเลยครับ นี่นะครับผมจะขุด แบบนี้นะครับใช้หลังบุกกีปัดเอานะครับ ใช้หลังบุกกีปัดนะครับ ไม่ได้แบบปัดเอานะครับ แล้วก็เอาฟัน slope นะครับ ฟันซี่ซ้ายสุดนะครับ slope นะครับ นี่นะครับ ก็สับลงมาครับ ถ้าดินแข็งๆครับสับลงอย่างนี้นะครับ สับลงก่อนนะครับ อย่าสับให้เกินนะครับเดี๋ยวจะแก้ยากนะครับพี่น้อง นี่นะครับ สับลงไปแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ปัดนะครับ นี่นะครับแล้วก็ปัดมานะครับ ถ้าเราสับเยอะนะครับมันเกินนะครับมันจะเป็นรอยฟันนะครับมันจะมีรอยฟันนะครับ องศาการเอียงต้องได้ด้วยนะครับพี่น้อง องศาการเอียงครับ สำคัญที่สุดเลยนะครับเพราะว่า เราใช้ปีก slope มาใช่ไหมครับ องศาการเอียงของปุ้งกีเรานี่ต้องได้นะครับ ถ้าเราเอียงเกินไปนี่ บางทีฟันมันอาจจะ จิกดินเกินไปหรือว่าหลังบุกกีนะครับ หลังบุกกีก็จะ จิกดินเกินไปแล้วมันจะทำให้ เสียทรงแนว slope นะครับ ถ้าเรา วาง แนวบุกี้ไม่ได้นะครับ มันก็จะไม่เป็นแนวเหมือนกันนะครับมันก็จะไม่เป็นแนวครับ บางที่ก็เป็นหลุมบางที่ก็ คือมันไม่เป็นแนวเดียวกันนะครับ พยายามทำให้มัน อยู่ในแนวเดียวกันนะครับ มันจะ เนียนเหมือน เราใช้ปีกสโลปเลยนะครับนี่นะครับ พยายามปัด เบิร์มด้วยนะครับ ถ้าเรารู้มุมแล้วนะครับถ้าเรารู้ว่าแนวมุมอยู่ตรงไหนเราก็ ตัดเลยนะครับ ก็ง่ายๆครับ ลองทำดูครับ มันจะเป็นมุมเลยนะมันจะเป็นแนวเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับจะเป็นมุมทั้งหมดครับ ถ้าดินแข็งๆเราไปปัดเลยไม่ได้นะครับเราต้องสับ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 ให้มัน เป็นแนวก่อนนะครับ สับก่อนนะครับ พยายามสับลงนะครับสับแบบนี้นะครับ สับสับถ้าดินทรายจะทำง่ายครับพี่น้องถ้าดินทรายนะครับ ดินเหนียวจะทำยากนะครับดินเหนียว ดินเหนียวดินดานครับ เราก็พยายามสับให้มัน เล็กที่สุดนะครับ มันจะได้ปัดง่ายๆครับ องศาปีกนะครับสำคัญองศาปีกเลยนะครับ นี่ครับ ปัดแบบนี้เลยครับนี่ ครับ ก็อาจจะมีรอยหลังบุกี้นิดๆหน่อยๆนะครับ อาจจะไม่เนียนเท่าปีกนะครับแต่ว่าก็สวยดีนะครับพี่น้อง เรามองจากด้านข้างมามันก็ เรามองตามแนวมันก็จะเป็นแนวเดียวกันนะครับองศา เพราะว่าเราจะขุด ตามแนว สโลปไม่ได้ครับเพราะว่ามันลงหลายชั้นครับ พอมาถึงมุมใช่ไหมครับมันก็ติดรถมันก็ติดอยู่นะครับมันก็เลย ยากนะครับ ก็ต้องทำแบบนี้ครับ ง่ายๆครับลองเอาไปใช้ดูนะครับลองเอาไปทำดูครับพี่น้อง อ่ะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ช่องเอิร์ธสายจกรถแมคโครซิ่งด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ สวัสดีครับ